สูตรหนึ่งก็100%ครับ เนี่ยเต็มตุ๊ดเนี่ย โตนะบนก็โตแต่ล่างไม่โตนะ เพราะมันไม่มีจะโต ข้างล่างมันจะหด แต่ข้างบนมันโตนอกโต อะไรที่ยื่นออกมาทั้งหมด หมด ยื่นออกมาแหลมๆออกมาเนี่ยตัวเนี้ยไม่เหลือ ของผู้หญิงยังกระชับเลย แต่อะไรที่มันแบนๆแฟบๆมันจะเสือกยื่น แล้วตึงสังเกตให้ดีฟังให้ดีอย่าไปอะไรที่ยื่นแหลมๆมาเนี่ยมันจะหด แต่อะไรที่มันแบนๆแฟบๆมันจะฟู ก็เดี๋ยวที่ผมมาทำก็เพราะอย่างนี้มันงงนะ อะไรไว้นะมันสร้างนมให้เมียได้ยังไงวะ นั่นน่ะมันแปลกตรงนี้ผมก็ยังคิดเลยว่าหมอเขาคิดมาได้ยังไง คุณว่ามันขัดกันในตัวเองไหม ขัดไหม แต่มันเห็นผลจริงๆไม่เชื่อซื้อให้แฟนกิน มันเห็นผลจริงนะ ไม่เชื่อลองเคยให้แฟนลองยัง นั่นไง เสร็จแล้วคุณจะรู้ความจริงและคุณจะพูดได้อย่างผม และคุณจะได้และคุณจะบรรยายได้อย่างผม และคุณ ครับ
อาจารย์คะอยากจะมีลูกค้าคนหนึ่งที่เขาแบบเป็นสิวเยอะมาก แล้วเขามาถามว่าเขาต้องทานยาตัวไหน
หนึ่งทุกครั้งผมต้องถามอายุพ่อใส่อะไรคุณสังเกตดีหนึ่งอายุ มีบุตรไหมไม่รับล่วงเราอยากเป็นแฟนนะ แต่เราจะรู้ได้ว่าวางธงในใจว่ารักษาอะไรอายุเท่าไหร่
ประมาณ 25 ถึง 30
มีบุตรหรือยังมีแฟนหรือยัง
แต่ไม่ได้สอบถึงถาม
ต้องถามคุณจะรีบวางคุณต้องกลับไปถามถ้าอยากสวยมีสิวเยอะคือขมิ้นชันแน่นอนตัว
ถ้าประมาณ 20 19 20เป็นผู้ชาย
ผู้ชายขมิ้นชันครับ บำรุงหรืออะไรก็ได้แต่ขมิ้นชันในตัวรักษา ตัวปรับไปปรับครับ ปรับฮอร์โมนทั้งหมดใหม่ๆยาหมอเสงรู้แล้วขึ้นเต็มหน้าแล้วก็โทรมลงแล้วก็จะหายนะครับแต่ตอนนี้หิวกาแฟยัง
มี
ที่เห็นทำท่าง่วงพอโดนไปสองดอกก็จะหายง่วงแล้วเดี๋ยวมาถามก่อนครับกินกาแฟก่อนนะกินก่อนเดี๋ยว
สงสัยจะไม่ต้องกินแล้วมั้งคะ ค่ะเดี๋ยวเราเบรกกาแฟนะคะกาแฟนะคะจะมีอยู่2ส่วนส่วนแรกนะคะเป็นกาแฟร้อนนะคะใครชอบกินกาแฟร้อนเชิญนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นกาแฟเย็นนะคะเป็นกาแฟหมอเสงทุกอย่างเลยใครเคยกินกาแฟหมอเสงบ้างคะ โอ้โหทั้งนั้นเลย ดีไหมคะ ดีวันนี้นะคะก็คือเลี้ยงกาแฟหมอเสงนะคะแล้วก็มีขนมนะคะขนมเค้กครั้งค่ะ ต้องให้วิทยากรกระชายด้วยไหมคะ
ก็ดี ครับ มาอีกครั้งหนึ่ง ยังไม่พร้อมเลยเนี่ยแล้วทำไมดีดวิทยากรขึ้นกันมาไวจังเลย มันน่าจะนานๆขึ้นมานะ ทำไมไวจังอ่ะ เอาให้ถามเอางั้นให้ถามเอาไมค์ตัวไหน เลย เอาไมค์ตัวนี้ เอาให้ถามเพราะคนที่ถามแล้วใช้ไม่ลอย เดี๋ยววานคุณจ๊ะส่งไมค์ให้ด้วย
ค่ะพอดีจะถามว่า มีผู้หญิงอายุ60อะค่ะ60ขึ้นแล้วทีนี้มดลูกต่ำไปกดทับกระเพาะปัสสาวะอะค่ะแล้วทีนี้ฉี่ไม่ออกอะค่ะต้องทานยาตัวไหนบ้างคะแล้วมีโอกาสที่จะหายไหม
ไอ้หายนะมันหายแน่แต่คุณต้องถามว่า เขามีเบาหวานความดันโรคประจำตัวไหม
โรคประจำตัวไม่มีค่ะ
ไม่มีก็คือว่านชักมดลูก สูตร2ปวดเมื่อยถามว่าหายไหมหายแน่นอนไม่งั้นเขาจะมีสาวคนแก่ไอจามฉี่เล็ดอยู่เรื่อยนะครับว่านสูตร2ปวดเมื่อยหมดขวดปุ๊บสูตร1ปวดเมื่อยหมดขวดปุ๊บสูตร2ปวดเมื่อยนะครับร่วมอย่างนี้แต่ถ้าเขามีการอักเสบร่วมต้องมีขมิ้นชัน นะครับแต่ถามว่าหาย60ก็ยังน้อย6อย่างละ3ชุดน่ะ หายขาดแต่เยอะหน่อยแต่เยอะเพราะว่าทุกอย่างมันทำไมครับ หย่อนยานหมดแล้วนะครับมา กินน่ะ มันจะได้หูก่อนแต่อย่างอื่นจะตามมาทีหลัง เพราะว่าอายุเยอะแล้วแต่หายนะครับหายเพราะผมรักษามาที่คลอง3เนี่ย รู้สึกว่า อย่างละ3 3เพราะนั้น62หายขาดครับไม่ต้องไปตัดเพราะว่าอายุป่านนี้ตัดแล้วก็ ไม่รอด ตัวเขาไม่รอดเพราะว่าจะตัดทำไมเพราะตัดหรือไม่ตัดมูลค่าเท่าเดิม เพราะ ใช่เดี๋ยวพูดเขาแก่เดี๋ยวเครื่องคืออายุมากแล้วนะครับโอเคหายขาดแน่นอนครับ
ขออีกคำถาม
ได้ครับ
พอดีมีลูกค้าถามอะค่ะว่า ไม่มีหน้าอกเลยอะค่ะแล้วยังไม่มีครอบครัวไม่มีแฟน <laughs> คือทานว่านแล้วมันมีโอกาสที่จะใหญ่ขึ้นไหมคะ
ลักษณะเป็นอย่างไร
แล้ว
ต้องถาม ผู้หญิงมันมี3แบบหนึ่งแบบฐานกว้างแบนๆย้อย อย่างเงี้ย กินได้ดั่งใจ ฐานกว้างและย้อยเนี่ยได้ดั่งใจอย่างกินปุ๊บถอดมาหล่นมาซี่ที่5เนี่ย ขวดแรกส่วนหนึ่งนะต้องไม่มีต้องล้างมดลูกก่อนนะต้องล้างสูตรสองเรียบร้อยนะต้องไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยตรงนี้ต้องการหรอสุพอขวดแรกเนี่ยเหลือซี่ที่3ขวดที่2ช้านิดนึงเหลือซี่ที่2ขวดที่3ในชี้หน้าด่าแฟน
อัน
จะ
นี้คือไม่มีฐานเลยอะค่ะแล้วก็ยังไม่มีแฟนด้วยยังเป็นสาวอยู่ค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวฟังไปที่สองแบบมะละกอ แบบมะละกอมันก็พลุดที่หล่นมาซี่ที่7ถ้ามะละกอหน่อยยาวหน่อยนะ ขวดแรก5ขวดที่2 4ขวดที่3 3ขวดที่4 2ขวดที่5ชี้หน้าด่าแฟน แต่แบบที่ไม่มีแบบมะนาวขาซีกปุ๊บ ยากหน่อย แต่มันจะโตตาม ได้แค่แข็งมันนอนซ้ายจะไม่ลมซ้ายมันจะตั้งเต้าเยอะกว่าส่วนหนึ่งไอ้คนที่ว่านอนซ้ายลมซ้ายนอนขวาลมขวานอนแบะหายข้างเนี่ยใช้เยอะแต่พวกนี้จะได้แข็งแต่โตขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่เขาจะโตต่อเมื่อ มีแฟนแล้วมีลูกมันจะโตธรรมชาติ จะได้แข็งได้แข็ง ได้ทรงที่ดีนะครับแต่ถามว่าโตแบบเต็มที่ไหมมันจะไม่เต็มที่ เพราะว่าฐานเขาเล็กฐานเขาเล็กฐานเขาเล็กจะช้าหน่อยจะช้าหน่อยนะครับไม่เป็นไรอกหักก็เรื่องเล็ก บอกเขาโอเคครับ
โดนกันไปเยอะเลย
ค่ะรบกวนอาจารย์นิดนึงอะนะคะพอดีว่าจะถามว่าพอดีรุ่นพี่ที่ทำงานเขาเป็นไส้เลื่อนนะคะ มีโอกาสจะหายโดยการ ยาบำรุงแบบไหนคะ
โอ้โหไส้เลื่อนไส้มันเลื่อน
ไส้เลื่อนใช่ค่ะหมอนัดผ่าแต่ไม่มีเวลาผ่า
อ๋อถ้าแนะนำให้แนะนำจริงๆนะคือ ต้องผ่าตัดแต่ถ้าจะกิน เขาต้อง ทำใจนะ ส่วนหนึ่งปวดเมื่อยแน่นอนครับหาย แต่ต้องทำใจนะ เพราะว่ามันจะเกิดเปลี่ยนแปลง จะเกิดเปลี่ยนแปลงส่วนหนึ่งกับปวดเมื่อยแน่นอนแต่เขาจะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลง เขาต้องฝึกหัดขมิบด้วยเวลาถ้ามันเลือดตกมานะให้นอนหงายแล้วให้มันไหลเข้าแล้วกินสูตรหนึ่งกับปวดเมื่อยนะได้ นะครับแต่จะเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะเป็นอย่างเงี้ยนะเจอเธอวันหลัง ตัวอะไรต่ออะไรเงี้ยนะครับดีขึ้นดีขึ้นแต่ถ้าจะหายถ้าเป็นน้อยนี่หายเลยแต่ถ้าไหลออกมากองเนี่ย ต้องระวังว่า ต้องหัดขมิบต้องหัดอะไรทุกอย่างเลย ถ้าไม่อยากผ่าตัด เพราะที่ไหลออกมานี่คือเป็นลำไส้ใหญ่ที่ไหลออกมาไม่ได้เป็นหูรูดตรงนั้นมันไม่แข็งแรงธรรมดาหูรูดตรงนั้นมันจะแข็งแรงแต่ไม่แข็งแรงแค่นั้นแหละแล้วก็ให้เขานุ่ง Sportster แล้วก็หัด ออกกำลังกาย Sportster ผู้ชายจะรู้เหมือนนักมวยใส่อะคล้ายๆกระจับอะมันจะรัดมันจะแน่นมาก รัดแน่นเลย รัดจนเจ็บเลยรัดขึ้นไป Sportster อะใส่เบอร์เล็กอะอย่างตัวใหญ่ก็ใส่เบอร์ M ให้เล็กอะ ใส่บอกเขา Sportster เขาจะรู้ไปซื้อตามร้านเนี่ยจะรู้ Sportster มันจะรัดคล้ายๆเกงในเหมือนเกงในของนักมวยอะนะครับ กินแล้วกินสูตรหนึ่งก็ปวดเมื่อย พอหมดขวดปุ๊บต้องหยุดนะหยุดไปสัก10 กว่าวันแล้วก็ค่อยกินใหม่อย่าไปกิน ติดต่อกัน เดี๋ยวกลับไปไม่รู้ใครเป็นเมียเป็นผัวหน้าอกโตนะครับอย่ากินติดต่อกัน แต่ถ้าผ่าตัดแน่นอนครับเพราะยาโมเสสมาสาม ไส้เลื่อนไม่ได้
คำถามครับสองคำถามนะครับ
ครับ
อ่า เอ่อ เราผู้ชายนะครับอายุประมาณ48นะฮะเป็นเกาต์นะครับ คำถามที่หนึ่งคำถามที่สองนะฮะผู้หญิงอายุประมาณสัก48เหมือนกัน นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็หลับยากพอตื่นพอสมมุติว่า นอนไปสัก5 ทุ่มแล้วตื่นมาตี 3เงี้ยแล้วก็ไม่หลับเลยนะฮะสองคำถามครับ
โอ้โหงี้น่าไปอยู่บ้านผมของเยอะเฝ้าสบายเลย ทีนี้ ผู้ชายทำไมฮะอายุ48และเป็นเกา มันหายแน่นอนคือกระชายดำกับปวดเมื่อยนี่ผมสั่งตัวแรงเลยนะถ้าไม่แรงถ้าไม่อยากปวดก็กินบำรุงขมิ้นชัน แต่ปวดคือกระชายดำกับปวดเมื่อยนี่หายขาด แต่คุณต้องทนปวดให้ได้ ปวดให้ได้ เพราะมันปวดกระชายดำก็แก้ปวดเมื่อยเป็นชาเกาน้อยและปวดเมื่อยก็ปวด กินมันจะขับค่อยๆไล่ออกไล่ออกจนหายนะครับแต่คุณต้องทนแต่ถ้ายังไม่อยากทนก็กินบำรุงขมิ้นชันไปก่อนสักชุดหนึ่งและค่อยกินกระชายดำกับปวดเมื่อยและหายขาดผู้หญิง48เป็นเบาหวานความดันหรือเปล่าครับ ไม่มีใช่เขาอยู่ในพอคุณเคยลองดูถ้าคนถามเขาไม่ให้นอนกับผัวเขาหรอกแฟนเขาหรอกเพราะเขาอยู่ในภาวะวัยทองนะครับวัยทองวัยทองมากๆคือกินว่าน อย่างอื่นปกตินะ ว่าน ปวดเมื่อยถ้าหลับไม่ได้ไม่หลับเนี่ยยาหอมน้ำ ฮะ
ว่านเบอร์อะไรครับ
ต้องก็ยังมีประจำเดือนปกติไหมล่ะครับอายุ48มีป่ะ
มีปกติ
ปกติครับว่านสูตร2ครับกับปวดเมื่อยแล้วก็หอมน้ำรวบเดี๋ยวเขาตอนนี้ พระมาใส่บาตรไม่ทัน หลับไม่รู้เรื่องเพราะว่า เขา ใช้อะไร ตอนก่อนนอนเนี่ยเขาใช้พลังเยอะ ช่วงเย็นเนี่ยบอกเขาบอกว่าอย่าพยายามบ่นมากอย่าพยายามด่าผัวมากอย่าบ่นมากเพราะช่วงนี้จะนอนไม่หลับจำไว้นะผู้หญิงนะห้ามในเย็นนะ อย่าไปบ่นสามีมากอย่าไปบ่นลูกมาก มันจะนอนไม่หลับ แต่ยาหอมเนี่ยบำรุงไตหัวใจมันจะช่วยทำให้หลับง่ายแต่ประมาณช่วงที่2จะเต็มที่จะหลับได้ตามปกตินะครับแต่ว่านกับไอเนี่ยมันปกติสำหรับผู้หญิงวัยทองที่ อย่างนี้เขากำลังเข้าวัยทองวัยทองวัยทองภาวะกำลังเปลี่ยนแปลงครับ
ครับ เมื่อกี้ที่บอกว่าโรคเกาต์เนี่ยนะฮะให้กินนานแค่ไหนครับมีคนเขาถามฮะ
เกาคุณเป็นระดับไหนครับ ระดับ
อ๋อไม่ใช่เขาอยากถามเพื่อเป็นความรู้ครับ
ครับเกาแล้วแต่ว่าคุณเป็นระดับไหนเกามันมีของห้ามคือของยอดทั้งหมดห้ามข้ออะไรปีกเปิกหมดห้ามหมดเลยนะ พวกไก่พวกอะไรข้อปีกเนี่ยห้ามทั้งหมดแต่คนเรามันจะอดไม่ได้ผมจะบอกวิธีแนะให้ เด็ดยอดทิ้งชะอมก็เด็ดยอดทิ้งผักบุ้งก็เด็ดยอดเพราะว่าตรงยอดมันจะมีสารพิวรินเยอะ เพื่อไปไขข้อไก่ก็อย่าไปกินตามข้อมันกินหน้าอกมัน นะเนื้อที่หน้าอกมันถ้าสำหรับคนที่ถ้าให้ดีหลีกเลี่ยงไปเลยถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้นะเด็ดตรงนั้นทิ้งแล้วก็กินตรงนั้นกินเนื้อหน้าอกมันจะไม่เป็นไรเป็นแต่มันน้อยแต่เป็นแต่มันน้อยถ้าเราอดไม่ได้แต่ถ้าอดได้จะดีแต่นี่ถามว่าเป็นมากเป็นน้อยถ้าเกาเนี่ยผมให้ไม่เกิน 3-4 เดือนจะหายขาด แต่ถ้าเป็นถึงกับรูมาตอยกินแล้วเส้นแล้วชักเริ่มกินเส้นเริ่มงอพวกเนี้ยจะร่วมปีหรือปีหนึ่งแต่รูมาตอยปวดอย่างน้อย 5-6 เดือนเลยนะ ทนให้ได้จะหายขาดแต่ถ้าเกาเนี่ยมันปวดไปนานประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนนอกนั้นแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็จะหายขาด แต่โรคพวกนี้มันจะไม่หายขาดมันจะกลับมาเป็นใหม่เมื่อคุณกินสารพวกนี้เยอะ เพราะร่างกายคุณมันไม่รับเวลากินยาเราเนี่ยคุณจำไว้เลยคนเป็นโรคพวกนี้ถ้าทานยาถ่ายมันก็จะหายเดือนหนึ่งคุณต้องถ่ายร่างกายคุณ กินยาระบายถ่ายให้มันออกแล้วมันจะหายไว นะเดือนหนึ่งถ่ายเดือนหนึ่งถ่ายเพราะว่าสารพวกนี้อยู่ในข้อเยอะสารพิวรินกินยาถ่ายจะหายยาโรงพยาบาลที่ให้มาก็คือยาถ่ายยาระบายน้อยๆอะไรคือยาเกาอ่ะคือยาเป็นยาถ่ายยาระบายเพราะฉะนั้นเราก็กินยาระบายไปก็ได้มันก็จะหาย ช่วย
อยากถามว่า อายุแค่25ก็เป็นมดลูกโตออกข้างสองข้างค่ะกินยาสูตรไหนคะ
เป็นอะไร
มดลูกโต
เนื้ออะไรออกสองข้าง
มดลูกโตออกข้าง
มดลูกหรือปีกปีกอะปีกมดลูกสองข้างมดลูกมันโตอยู่ตรงกลาง
ปีกมดลูกโต
เดี๋ยวก่อนอายุ25
ค่ะ
แล้วเขารู้ไงเป็นมดลูกโต
มันเขาไปหาหมอแต่หมอจะผ่าตัดค่ะ
มดลูกโตต้องประจำเดือนเยอะนะ
ประจำเดือนเขาไม่มาเลย
ไม่มาจะโตได้ไง
ไม่รู้เขามาหาก็เลยบอกแนะนำหนูให้แนะนำสูตรสองไปกินค่ะ
ครับ
แล้วก็
ปวดเมื่อยขมิ้นมีขมิ้นเราไม่รู้
หนูให้ขมิ้นกับปวดไอ้ สูตรสอง
ก็ได้แต่เอาลองปวดเมื่อยไปบีบรัดให้มันเล็กลงดูซิว่าแต่ถ้ามดลูกโตเนี่ยคือการเป็นมดลูกโต คือเคยมีอยู่7วันมันจะมา15วันเดือนหนึ่งเนี่ยเป็นเดือนนี้ใช่มดลูกโต แต่ถ้ามดลูกโตไม่มีประจำเดือนมันจะไม่เป็นมดลูกโตอย่างนี้ก็เรียกมดลูกอักเสบนี่อักเสบสาเหตุอะไรคุณคิดเอาเอง เราไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องมดลูกก่อนเพราะว่ามดลูกโตเนี่ยมันเป็นเงี้ย มดลูกโตคือจำไว้เลยมันจะโตแล้วมันจะมีประจำเดือนไม่ใช่เยอะนะเยอะ5วันในปกติแต่มันจะมีประจำเดือนยาวนานกว่าคนอื่นเขา ผู้หญิงที่จะมีช่วง ว่าใกล้หมดประจำเดือน คุณอย่าตกใจอย่าไปขูดอย่าไปอะไรทุกคนใกล้หมดประจำเดือน48 49 50จะต้องเกิดภาวะมดลูกโตทั้งหมด ตอนนี้มดลูกโตประจำเดือนมายาวๆนี่ขอให้คุณกินบำรุงกับขมิ้นชันเดี๋ยวจะปกติพอเรียบร้อยแล้วคุณค่อยไปกินสตรีเบอร์2หรือว่า มันจะเป็นประมาณสัก 3-4 เดือนแล้วก็ปกติทุกคนอย่าไปตกใจว่าเป็นมะเร็ง คนส่วนใหญ่ตอนนี้เข้าไปจะโดนขูดแล้วจะโดนตัด อยู่ทั้งมาทั้งปีสีกชาติไม่เป็นแต่พออายุ47 48คุณจะเป็นทันทีครับ ทุกคนต้องเป็นแต่เป็นบางคนนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นมดลูกโตก่อนภาวะประจำเดือนหมดส่วนใหญ่จะเป็นคนที่บ้านนอกเราอะสังเกตที่ออกว่าเขาเรียกว่าตกเลือดคือทุกคนต้องเป็นมดลูกโตอย่าไปตกใจมันคุณเพราะว่าปกติคุณกินบำรุงขมิ้นชันเดี๋ยวมันหยุดเองเลือดหยุดแล้วก็อย่างอื่นก็หายโอเคครับเอาเดี๋ยวเอาหน้าถามก่อนครับ
ค่ะพอดีว่าลูกค้าถามว่าเป็นฝีในกระเพาะอะค่ะต้องทานยาตัวไหนแล้วมีโอกาสจะหายไหม
ฝีในกระเพาะ
ค่ะอายุประมาณ55ผู้หญิง
ผมว่าเขาจะเป็นมะเร็งมั้ง
เขาไปตรวจมาแล้วค่ะเขาคุณหมอบอกว่ายังไม่เป็นถึงขั้นมะเร็ง
อ่ะ โอเคยังไม่เป็นงั้นบำรุงขมิ้นชันแน่นอนตัด 100% เลยครับมีสิทธิ์หายถ้ายังไม่เป็นมะเร็งแต่ภาวะคนที่เป็นฝีนะครับเพราะคือร่างกายเขาเสื่อมเนี่ยคือคนจะเป็นมะเร็งเลยผมบอกตรงเลยทิ้งไว้เป็นมะเร็ง 100% บอกเขาเลย 100% 100% คนเป็นฝีในกระเพาะฝีในตับ ฝีในปอดฝีในที่ไม่น่าเป็นนะ เพราะคนที่เป็นฝีอย่างเงี้ยถือว่า ภาวะร่างกายเสื่อมภาวะของร่างกายระบบเลือดนี่ไม่ดีแล้วเพราะตับ กระเพาะม้ามเนี่ยที่เป็นฝีพวกนี้ตาย คนพวกนี้คือภาวะจะเป็นมะเร็งคือร่างกายเสื่อมมากเสื่อมมากถูกต้องครับกินบำรุงขมิ้นชันหายแน่นอนครับหายแน่นอนแต่ยังไม่เป็นนะยังไม่เป็นนะโอเคครับ
ค่ะพอดีจะถามว่าเพื่อนอายุ25กินว่านชักมดลูกตองหนึ่งแล้วประจำเดือนมาไม่หยุดเลยค่ะจะอย่างนี้จะแนะนำเขายังไงดี
แล้วถามเขาก่อนเมื่อก่อนนี้เขามายังไง เมื่อก่อน
มาไม่ค่อยปกติอะค่ะ
พอกินแล้วมาไม่ปกติ
กินแล้วมาแต่มาไม่หยุดเลยมาแบบเป็นเดือนเลย
ก็ดีสิ ก็ไม่ต้องยุ่งกับฉัน ใช่ป่ะไม่ใช่ภาวะตรงนี้ เราต้องถามให้ลึกว่าเขามีโรคอะไร ต้องถามให้เยอะกว่านี้ถ้าเขาเป็นพวก ระบบเลือดจางจะเป็นอย่างนั้นคนเป็นภาวะเลือดจางจะเป็นหรือไวรัสตับอักเสบจะเป็นแต่คนธรรมดาจะไม่ค่อยเป็นแต่ถ้าเป็นจริงๆให้เขาเปลี่ยนตัวยาเป็น25เขามีบุตรมีแฟนหรือยัง มีถ้างั้นต้องเปลี่ยนเป็นสูตร2กับขมิ้นชันหรืองั้นต้องหนึ่งเสริมขมิ้นชันแต่ลองซักเขาใหม่สิถ้าเป็นคุณเปลี่ยนเป็นบำรุงกับขมิ้นชัน เขาอาจจะเป็นภาวะเลือดจางคนเป็นภาวะเลือดจางหรือเกี่ยวกับเชื้อไวรัสจะมีปัญหาอย่างนั้นแหละถูกต้องครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้คนที่เป็นภาวะเลือดจางไวรัสอักเสบบี เดี๋ยวจะมีปัญหาพวกนี้ถ้ากินว่านเข้าไปจะมีปัญหาพวกนี้ครับ
ค่ะ มีสมาชิกมาปรึกษาว่าฉีดยาคุมกำเนิดแล้ว เขาไม่มีประจำเดือน เขาอยากให้ประจำเดือนมาค่ะ ทานตัวไหนให้ประจำเดือนมา แล้วก็ มันจะมาไหม เอ้ยไม่ใช่ ทานตัวไหนให้ประจำเดือนมา ค่ะ แล้วฝ้าที่เกิดจากยาคุมเนี่ยฉีดยาคุมเนี่ยมันจะหายด้วยไหมค่ะ
โอเคครับแต่ถามว่าจะมาไหมไม่มาไหมเพราะไม่รู้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน นะเพราะเราไม่รู้แต่ถามว่ากินตัวไหนเพราะอยู่ที่ยาบางคนฉีดแล้วก็ไม่มีนะครับกินว่านปกติผู้หญิงกินว่านกระปวดเมื่อยธรรมดาเดี๋ยวฝ้าเฟื่อจะจางหายไปแต่จะหายเหมือนอย่างคนที่ไม่ฉีดประจำเดือนได้ไหมต้องให้เขาฉีดเดือนหนึ่งต้องเว้นมากินคุมหรือหยุด ก็นอนกาแฟก็ใช้ถุงยางไปแล้วก็ อย่าไปฉีดติดต่อยาวไม่ได้ไม่ดีเพราะฮอร์โมนคุณเปลี่ยนไปต่อไปคุณก็เป็นภาวะหลายอย่างเกี่ยวกับไตและภาวะประจำเดือนคุณต่อไปคุณก็จะไม่มีบทไม่มีก็มีบทจะมาก็มาแบบว่าชดเชย เยอะมากนะครับบอกอย่าให้กินยาก็ฉีดยาวยาก็ฉีดยาวแต่กินว่านก็ปวดเมื่อยครับเดี๋ยวฝ้าจะจางหายไประบบเลือดก็ดีแต่ถามว่าจะมาไหมไม่มามันอยู่ที่ยาคุมนั้นแรงไม่แรงแต่ถ้าไม่แรงมาตามปกติครับมาแต่ไม่เยอะไม่เยอะเหมือนกับตอนที่ไม่ได้ฉีด เพราะ มดลูกปีกมดลูกมันตกทุกเดือนอยู่แล้ว เดือนละข้างเดือนละข้างทุกเดือน ตอนนี้มันจะออกหรือไม่ออกถ้าออกไม่มากหรือออกไม่หมดเนี่ยมันจะค้างในมดลูกหรือที่ไขสันหลังและต่อไปคุณก็เป็นซีสต์พังผืดเนื้องอกแต่นี้ถ้าเราเว้นเนี่ยและให้มันมาเนี่ยมันจะไม่ค้างมันก็จะออกมาและคุณก็จะปกติผู้หญิงไม่จำเป็นอย่าเอาความรำคาญไม่ต้องกลัวบริษัทไอโรเอะมันเจ๊ง ให้มันมามั่งไม่มามั่งบางคนที่ฉีดไม่ให้มาเลยอันตรายกับคุณเองนะครับสุดท้ายพอขึ้นระบบไวทองปุ๊บเดี๋ยวคุณจะโดนตัดมดลูกทั้งหมดส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น